Going under. Oh.
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ เครื่องสั่นสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาร์คเกมเมอร์เช่นเคยนะครับ <coughs> ขออภัยครับวันนี้อยู่กับ ผมมาร์คเกมเมอร์ทีวีอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ ผมจะมาแถลงการนะครับเกี่ยวกับการลงคลิป แล้วก็ช่วงรายการใหม่ของผมด้วยนะครับ โอเค <coughs> ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เจ็บคอ <coughs> นะครับก็ คลิปนะครับคลิปที่ผมจะลงใน YouTube เนี่ยผมจะลง เดี๋ยวนะ ผมจะลงวัน จันทร์ เดี๋ยวนะ ผมจะลงจันทร์พุธศุกร์นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี่ผมอาจจะลงนะครับแต่ เสาร์อาทิตย์ผมก็ลงแหละแต่ว่าถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงก็คือผมติดธุระนะครับ ก็คือคลิปเนี่ยผมจะลงแค่ปกตินะคือ วันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะครับ ศุกร์เสร็จก็เพิ่มเสาร์อาทิตย์ไปด้วยอีก2วันนะครับแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ ผมไม่ลงคลิปแสดงว่า ผมติดธุระนะครับ ก็โอเคนะครับตามนี้นะครับ ก็คือลงคลิปจันทร์พุธศุกร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพุธใช่ไหม ใช่วันนี้คือวันพุธ ส่วนวันศุกร์ก็ผมจะลงคลิปอีกทีนึงละกันนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะลงคลิปแหละอันนี้มันคลิปแถลงการนะครับ ส่วนช่วงรายการใหม่ก็คือ ช่วงรีวิวเกมนั่นเองนะครับผมก็ จะเขียน ชื่อช่วงใหม่นี้ว่า Mask Gamer Review นะครับ ไม่ใช่ Mask Gamer TV นะ Mask Gamer Review นะครับ ก็ถ้าใครยังจำได้ มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปน่าจะปีที่แล้วมั้ง หรือน่าจะปี 2015 หรือ 16 นั่นแหละไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว นะก็เป็นคลิปที่ผมรีวิวเกมรถแข่งนะครับ Burnout ภาค 3 Burnout 3 Takedown นะครับก็เป็นเกมแรกที่ผมรีวิวนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกว่ารีวิวยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับก็ช่วงใหม่ ก็คือช่วงใหม่ชื่อว่า Mask Gamer Review นะครับMask Gamer Review ส่วนคลิปปกติลงจันทร์พุธศุกร์นะครับ แถมเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้าเสาร์อาทิตย์ ไม่ลงคลิปก็แสดงว่าติดธุระนะครับ รวมถึงจันทร์พุธศุกร์ด้วยนะครับถ้าวันจันทร์ วันจันทร์พุธวันจันทร์พุธศุกร์ผมลงปกติครับ ถึงจะติดธุระก็ต้องลงฮะ โอเค ก็คือผมจะพยายาม คือถ้าวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ย ถ้าสมมุติวันจันทร์ผมลงคลิปใช่ไหม วันพุธผมลง เสร็จปุ๊บวันศุกร์ไม่ได้ลงใช่ไหม ก็คือผม แบบติดธุระเร่งด่วนอะไรเงี้ย แบบว่า หรือผมอาจจะไม่ติดธุระอะไรแต่มีงานให้ทำไง แบบมันไม่ว่าง คือเข้าใจมันไม่ว่าง ประมาณนั้นนะครับ ก็คือผมมาลงวันไหนก็ตอนนั้นแหละนะ ก็มีคลิปให้ดูวันนั้นแหละ ก็คือผมจะลงวันเว้นวันนะครับ ก็คือจันทร์พุธศุกร์ ศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ครับ แล้วก็ คือผมลง มีสุดสัปดาห์ผมลง4วันติด นะครับ ก็คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ แล้วก็ข้ามไปอังคาร เอ้ย แล้วข้ามไปพุธ <laughs> คือทั้งหมดที่ผมรีวิว เอ้ย ที่ผมทำคลิป <laughs> นะครับ ทำทั้งหมด5วัน นะครับ ก็คือวันจันทร์ จันทร์เสร็จก็พุธ พุธเสร็จก็คือจันทร์เว้นอังคาร แล้วก็พุธ พุธเสร็จเว้นพฤหัส แล้วก็เว้น แล้วก็ศุกร์ ศุกร์เสร็จก็เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไปจันทร์เลยนะครับ <laughs> 4วัน 4คลิปนะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จันทร์พุธ จันทร์พุธศุกร์ เสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมไม่มาลงก็แสดงว่าติดธุระ จันทร์พุธศุกร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมไม่มาลงก็แสดงว่าติดธุระเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รายการช่วงใหม่ก็ชื่อ Mask Gamer Review นะครับ เป็นช่วงรีวิวเกมนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ว่าผมขอเป็นเกม อันนี้คือ ผมให้ทุกคนเม้นต์มาได้นะครับ แต่ว่าผมขอยกเว้นเกมที่แบบ เป็นเกม ผี นะครับ ขออย่างเดียวอย่าเป็นเกมผีนะครับ เพราะผมไม่ชอบนะครับ ก็คือถ้า Five Nights Freddy นี่พอได้อยู่นะ ประมาณแบบ มาหลอกแบบเหมือนให้เราตั้งตัวก่อนนะ แต่ถ้าเป็นแบบเกมผีแบบไม่ให้เราตั้งตัวมาหลอกเลยอะไรอย่างงี้ก็ไม่เอานะครับ ก็ขอเน้นย้ำว่าไม่เอาเกมผีแล้วกันนะครับ อย่าง Resident Evil ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง Resident Evil ผมลืมบอก Resident Evil ภาค 4 นะครับ ใครยังจำได้ น่าจะนานแล้วแหละ ปี 2016 มั้ง ประมาณต้นปีหรือเกือบกลางปี ไม่ก็ 2010 ปี 2015 นะครับ ก็ที่ผมรีวิวไป part เดียวนั่นแหละ เฮ้ย ทำคลิปไป part เดียวนั่นแหละครับ เป็น Resident Evil ภาคนั้นนะครับ เป็นภาค ที่ โทรศัพท์ที่ทุกท่านใช้ตอนนี้อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ หรือบางเครื่องอาจจะเล่นได้นะ ถ้าเป็นรุ่นเก่า ก็ ถ้าอยากรู้ว่า Resident Evil ภาค 4 ที่ผมเล่นตอนนู้นน่ะ มันเล่นได้ยังไง ทำไมเล่นได้อะไรอย่างนี้ ก็ คือ Resident Evil ภาค 4 ภาคนั้นนะครับ ที่ผมเล่นไปน่ะ โทรศัพท์ของคุณต้องเป็น Android เวอร์ชัน 4.0 เท่านั้นนะครับ 4.0 นะ แค่ 4.0 นะ เวอร์ชัน 4.0 เท่านั้นนะครับ 4.0.0001 อะไร 1.4.01 ก็แล้วแต่ครับ แต่เน้นย้ำว่าตัวแรกต้องเป็น 4 นะครับ เลข 4 แล้วก็จุด 0 นะครับ ถ้า 0.5 ถ้า 0.4 ขึ้นไปก็ 0.5 0.6 นี่เล่นไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ผมว่าผมก็มันเป็นเกมในตำนานเลยนะที่ผมอยากเล่น แต่ตอนนี้ เครื่องผมมันเป็น Android 0 6.0 0 0. นี่ดี เมื่อกี้ มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้า อุ้ย อ๋อฝนหยุดแล้ว ถ้าทุกท่าน ยังอาจจะจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทุกคลิปนะครับ ผมจะทำ คลิป แล้วจากนั้นผมก็จะพิมพ์ description ไว้ว่า ลงคลิปวันไหนบ้าง นะครับ ว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงมีช่วงใหม่ Mask Gamer Review อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทวนให้ทุกท่านฟังอีกทีนะครับ ก็ผมกำหนดการลงคลิปใหม่ของผมนะครับ ก็คือวันจันทร์พุธ ศุกร์นะครับ และบวกวันเสาร์อาทิตย์ไปด้วยอีก2วันนะครับ ถ้าวันเสาร์ถ้าวันจันทร์พุธศุกร์ เอ้ย ถ้าวันทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ จันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ 5 วันนะครับ ถ้า ภายใน5วันเนี้ย วันใดวันหนึ่ง หรือวัน2วัน วันใดวันหนึ่งนั่นแหละ ที่ผมไม่ลงคลิปนะครับ แสดงว่าผมติดธุระหรือไม่ว่างนั่นเองนะครับ อาจจะมีการบ้านด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องนู่นแหละ ปิดเทอมนู่นนะครับ น่าจะ เดี๋ยวนะ น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับ ไม่ก็ สุดสัปดาห์หน้านะครับ ผมถึงจะได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า สัปดาห์หน้าผมก็จะสอบปลายภาคแล้วนะครับ ก็ต้องไปเตรียมตัวอ่านหนังสือกันอีกเนาะ สำหรับใครที่ใกล้สอบแล้วก็ ขอให้สอบผ่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ได้เกรดดีๆ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็รายการใหม่ช่วง Mask Gamer Review นะครับ ลงคลิปจันทร์พุธศุกร์บวกเสาร์อาทิตย์ไปด้วย ถ้าวันใดวันหนึ่งผมไม่ลงคลิปแสดงว่าผมไม่ว่างนะครับผม โอเค ผมพูดซ้ำประโยคมากี่รอบแล้ววะ 5 หรือ 6 เกือบ 10 แล้วมั้ง ไอชิบหาย โอ้ ก็ช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเยอะแยะนะครับ อาจจะลงแค่ คลิป2คลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ลงเยอะนะครับ ก็ เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้สอบแล้วเนาะ ก็ ช่วงนี้อาจจะมีการลงคลิปคลาดเคลื่อนไปสักนิดนึงนะครับ ก็ พรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปก็ได้แล้ววันศุกร์ ผมกลับมาผมก็อาจจะอ่านหนังสือนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปแล้ว อย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน ปลายเดือนหน้าไม่ก็ต้นเดือนหน้า เอ้ยทุยปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ต้นหรือไม่ก็ต้นเดือนมีนานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ข้างล่างคลิปให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย